สวัสดีครับ นี่พี่น้อง ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้อยู่กับอาจารย์สาธิตนะครับ เหยียบเอวให้อาจารย์สาธิตครับผม เหยียบเอวเหยียบขาครับ ปวดเอวปวดขานะครับ
I don't know.
เหยียบบ่เก่งครับพี่น้อง <laughs> มือใหม่ครับ เหยียบเอวเหยียบขาบ่เก่งครับ ตรงนี้บ่อาจารย์
เหยียบลงขานี่
ตีนนี่บ่
เหยียบลงขานี่
เออนี่
I don't know
นี่บ่ เนี่ย เป็นกำลังใจนำนะครับพี่น้องเนาะนะครับ นี่คลิป เหยียบเอวเหยียบขาให้อาจารย์เนาะนะครับอาจารย์สาธิตนะครับจะมา พบเจอกันมากินข้าวได้นะครับพี่น้องอยู่ร้าน ตอนนี้แซ่บนะครับผม กับอาหาร หลากหลายเมนูเนาะนะครับ ไทยจีน ก้อยส้มตำครบนะครับ อาหารไทยจีน กุ้งสดเผาไก่ย่าง ชอบอาหารแบบไหนก็มาได้เนาะนะครับราคาถูกเป็นกันเองนะครับผม ทุกวันเนาะนะครับ เนี่ยประมาณ4 โมงเช้านะครับ <laughs> ถึงประมาณ4 ทุ่มนะอาจารย์ ประมาณนี้นะครับ ในจังหวัด อุบลหรือว่าต่างจังหวัดก็ มากินข้าวมาเที่ยวได้นะครับ ช่วงใกล้ปีใหม่นะครับพี่น้องก็ ท่านก็ ม่วนๆในช่วงปีใหม่นะครับ
I don't know.
มันก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเนาะข้างไหนอาจารย์
หมอนี่
นี่บ่
เออ I don't know.
อันนี้กำลังเหยียบขาไปนำนะครับ ขาเหยียบอัน พูดได้ไหมเนาะ <laughs> เหยียบขาเหยียบเท้าเนาะนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ร้านจอนนี่แซ่บนะครับผม เช่นเคยนะครับ เว้นกะมานั่งมาเที่ยวกินข้าวนะครับ กลางคืนก็มีดนตรีสดด้วยเนาะ
เออ เนี่ย
สามช่วงนะครับ ดนตรีสามช่วงนะครับ ประมาณ ดนตรีก็ประมาณ 6 โมงนะครับ ถึงประมาณ 3 ทุ่มเนาะนะครับ นั่งกินข้าว ฟังเพลงนะครับผม ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ เดือนนี้นะครับ ธันวานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ สมปรารถนาทุกท่านเลยเนาะนะครับ มีความสุขทุกวันนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับ นี่ก็กล่าวคำว่า
เออ หม่องนี้เนาะ อาจารย์เนาะ
<laughs> สวัสดีทุกท่านครับผม ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวน่าเหยียบขาให้เพิ่นก่อนเนาะครับ นี่ก็ยังเหยียบขาให้เพิ่นอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าก็ฝากผลงานฝากนี้ด้วยเนาะนะครับ มาพบเจอกันนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณครับ